ตรงปลอกปืนได้ครับมันเลยทำให้ไม่มีเสียงตอนยิงครับ
นะ
เพราะลูกมันเล็กจัด
แล้วปืนนี่เราพกมานานยัง
ปืนกระบอกนี้เพิ่งจะได้มาครับ
นะ
เพิ่งจะได้มาช่วงก่อนสงกรานต์
ซื้อมาหรือเขาฝากมา
ซื้อมาครับเพราะคือขายถูก
กี่ตังค์
40,000
ซื้อทางไหนทางใครติดต่อมา
ก็เริ่มจากไปเที่ยวพอไปเที่ยวเสร็จแล้วไปเจอเด็กมาขอถ่ายรูปเป็นแบบเป็นแฟนคลับ
ที่ไหนแถวไหน
แถวลาดย่า แถวผับลาดย่าก็ไปทำไมพี่ชอบเหมือนกันเหรอเขาบอกชอบชอบมีดีๆมาขายบ้างเลยผมก็บอกขอเวลาวันสองวันหาตังค์มาให้
ลาดย่า แล้วได้ปืนมา
ได้ปืนมาได้ปืนมาวันที่ไม่เคยมีที่เป็นของตัวเองก็เลยอยากได้กระบอกนี้มากกะว่าจะเอาไปทำไมค์ครับ
วัน
เลยเข้ามายิงบ้าน คุณเลยโดยที่ไม่มีอะไร
บ้านที่ไหน
บ้านที่วัดดาว
กี่ปีมาแล้ว
ปีที่เอารถเข้ามายิงครับแต่ผมใส่
มาไหนมากี่คน
มา2 คัน 4 คนประมาณนี้
มอไซค์
มอไซค์ครับใส่แอมเมอร์
มากี่โมง
เนวัดดาวดึงส์หรือเนวัดดาว ซึ่งเป็นที่กล่าวขาน ในโลกของโซเชียลเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้รับทราบจากน้องนักข่าวเลยละ น้องแทนหรือเปล่า ว่ามีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นมีการถ่ายทอดสดยิงตัวตาย ผมก็แปลกอกแปลกใจเพราะว่าเรื่องอย่างนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น ก็เลยลงไปในพื้นที่เมื่อวานเนี่ยน้องๆหลายคนก็ลงตามไปด้วยรักษาตัวอยู่ก็คือคุณ เนวัดดาวหรือชื่อจริงว่า มัคคลินทร์พุ่มสะอาด หลังจากนั้นเนี่ยผมก็สั่งการให้ทางผู้กำกับสน.บางยี่ขัน กับทีมงาน นะครับขยายผลพิสูจน์ทราบว่าเป็นไปได้ไหมว่ามีสองส่วนส่วนแรกคือน่าจะเป็นการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ประการที่สองก็คือใช้อาวุธปืนจริงหรือเปล่า ทำให้ ประชาชนหลงผิดเข้าใจผิดหรือไม่ มี แต่ติดมือ นะฮะ เนก็เอามามอบให้แล้วก็ยืนยันตามภาพที่ปรากฏชัดเจนว่าตัวเขาเองเนี่ย ในเบื้องต้นนะเดี๋ยวผมจะให้เขาพูดแล้วกัน เขามีความรู้สึกว่า ไม่สบายใจ ก็เลย เล่นเฟซเดี๋ยวให้เขาดูว่าเฟซถ่ายทอดสดเนี่ยมันทำยังไง ในหมู่คนที่เขาเป็นแฟนคลับของเราใช่ไหม ในที่สุดแล้วก็ใช้ปืนเนี่ย ที่เรา ตรงขมับเดี๋ยวจะให้ทำให้ดู นะครับ ปืนจ่อที่ขมับ แล้วก็เกิดเหตุดังกล่าว นี่ลูกกระสุนผมให้ไปหามาเนี่ย ว่าทำไมมันไม่มีเสียงดังเมื่อวานเนี่ยเห็นเปล่าไม่รู้เนี่ย นี่กระสุนปืนที่ใช้กับปืนขนาด.22นะครับไปหาหัวกระสุนและสงสัยว่าทำไมข้างบ้านไม่ได้ยินได้ยังเดี๋ยวผมจะแอบไปยิง ตรงนี้เดี๋ยวมันดังเกินเดี๋ยวมันจะเกิดความเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นรายละเอียดเนี่ยอยากให้เนพูดว่าทำไมเพราะอะไรแล้วเนจะบอกยังไงให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจนะครับ
ก็ผมก็ต้อง <coughs> ขอโทษพี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกคนในสังคมนะครับ การกระทำของผมครั้งนี้ถามว่ารู้เท่าไม่ถึงการใช่ไหมไม่ใช่ครับ รู้หมดครับ รู้หมดทุกอย่างว่ามันไม่ดี แต่ก็ยังกระทำเพราะว่า <coughs> ตัวผมเองมีความเครียดหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็เลือกแก้ปัญหาในทางที่ผิด โดยแก้ปัญหาในทางที่คิดสั้น ซึ่งเป็นทางที่ผมใช้วิธีนี้มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นผมหายเครียดนะครับ เพราะว่าผมณตอนนั้นผมมีความเครียดอยู่แล้ว ตอนที่ผมถ่ายทอดสดเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเอามายิงโชว์ เพียงแค่ผมมาตัดพ้อตัวเองว่าทำหน้าที่ของตัวเองไม่ดีนะทำหน้าที่ในความเป็นสามีไม่ดี เป็นพ่อไม่ดี เงินที่เคยเก็บได้ก็เอาไปสาดเสียเทเสียหมดใช้หมด จนตอนเนี้ย เงินสร้างบ้านทั้งหมดเนี่ยเป็นฝ่ายหญิงเป็นคนออก เลยทำให้เราทุกครั้งที่เรานอนเราจะต้องแบบ ก่ายหน้าผากอะพี่เข้าใจความรู้สึกเราเวลาเห็นลูกนอนอยู่เตียงข้างๆมันแออัดอะคือจริงๆแล้วคือในความรู้สึกของผมคือเราต้องมีมากกว่านี้ป่ะวะโดนจับ ขาดเงินประกันตัว100,000เราไม่มี เราหันไปหาแฟน บอกช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนคนนี้สนิทกันมากช่วยไม่ให้คนติดคุกได้บุญแต่สื่อทางเฟซบุ๊กเช่นจะโพสต์เพลง ต่างๆที่เกี่ยวกับความตายเพลงพวกพรุ่งนี้ไม่มีจริงอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับความตาย จนในที่สุดมันจะระเบิดออกมาจนณตอนนั้นมันเปิดเพลงไปด้วยอะไรไปด้วยมันได้ แบบคิดไม่รอบคอบพี่เหมือนคิดในทางที่ไม่ดีครับ
เรามีไหนโทรศัพท์ที่เราเฟซถ่ายทอดสด พวกเราเล่นกันเป็นไหม เป็นแล้วนั้นคงไม่ต้องอธิบาย เนี่ยเขาก็จะกดปึ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วก็ถ่ายทอดสดให้คนแฟนเพจ แล้วสื่อสารกันได้ทางข้อความใช่ไหมแต่เราก็จะพูด
เราจะพูดเขาจะพิมพ์
เขาจะพิมพ์แล้วก็มีแฟนคลับเข้ามาก็พยายามจะหา ตัวที่ได้รับรู้รับเห็นมีใครเห็นตอนเขายิงบ้างผมรู้นะก็ไม่ทราบตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังตรวจสอบดู
น่าจะเห็นน้อยครับเพราะว่าช่วงนั้นผมไม่ได้สนใจโทรศัพท์แล้ว คือช่วงที่ผมหยิบปืนออกมาผมไม่ได้สนใจโทรศัพท์แล้ว ตอนที่ผมสนใจโทรศัพท์อยู่ก็คือผมเปิดเพลงฟังแล้วก็ให้คนที่ดูเราได้ฟังเพลงด้วยแต่ตอนที่อารมณ์มันเพ้อสุดๆแล้วเนี่ยผมสนใจที่ปืนอย่างเดียว แล้วโทรศัพท์มันก็แหงนหน้าขึ้นกับฟ้า
ให้ลุกหน่อยลุกเขาเคยทำมาครั้งหนึ่งนานแล้วโดนเลยไหม
ผมก็ช็อกเหมือนกันเพราะน้องสาว
ครับ
นอนผม
เนี่ยจริงๆก็ไม่อยากจะเปิดเผยอะไรมากแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเอาอย่างนะเดี๋ยวต้องบอก นะครับเนี่ยมี นี่รอยนู่นรอยนี่อะไรเนี่ยแล้วที่นี่อันนี้ก็ได้มาในเรือนจำ นะครับเขาเคย ติดคุก เมื่อปี53ใช่ไหม ปี
ออกมาก็ยัง
ยังวนเวียนอยู่ช่วงหนึ่งแล้วตอนหลังนี่เป็นยังไงถึงไม่
จนรู้ว่า สุดท้ายเดี๋ยวมันก็ต้องเป็นเหมือนเดิม ก็เริ่มถอยๆออกมา
ก็เลิก
ครับแล้วล่าสุดที่เกิดประเด็นนี้คนก็มุ่งไปในทางว่าเราเมายาเดียว แต่จังหวะโชคดีว่าที่ศิริราชตรวจทุกอย่างว่าเราไม่มีเกี่ยวกับยา
ผลการ
ผล ไม่ได้อยู่ในนี้ครับ
มันมีหลักฐานอันหนึ่งเนี่ยที่คุณหมอออกให้ว่าไงนะเมย์
ว่าใช้ปืน ยิงเข้าในแนวตะแคง กระสุนทะลุเข้ากระสุนเข้าที่ขมับและทะลุออกที่หน้าผาก
นี่ฮะเข้าตรงนี้นะฮะ แล้วออกตรงนี้
ตรงนี้เป็นสำลียัดไว้นะครับตรงนี้
ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าไม่
สำลีช่วยได้
จะพูดยังไงไม่ให้เอาอย่างเนี่ยไม่ให้เยาวชน
ก็ ทำแบบนี้เด็กที่ตามผมเนี่ย มันอาจจะทำเลียนแบบผมอยากบอกเด็กๆว่าให้ไปลองดูในเฟซผมดีๆแล้วเลื่อนลงไปเรื่อยๆ ผมว่าผมทำอะไรดีๆไว้เยอะมากกว่าที่จะทำเพราะว่า
เดินเนี่ย อย่าไปทำ
ผลสุดท้ายก็ โดนจับ นะครับก็ยังดีที่ มีสำเร็จ
ถามว่าความผิดของเนณเวลาเนี้ยนะ เนวัดดาวมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน 2490 มาตรา 7 อัตราโทษจำคุก 1-10 ปี ไม่น้อยนะ ก็ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ทราบว่าใครนำเข้า สู่ระบบคอมพิวเตอร์อันข้อมูลเป็นเท็จ นะอนุมาตรา 14 อนุ 1 ถึงอนุ 10 อนุ 5 คนเผยแพร่คนส่งต่อได้ผมย้ำตลอดเวลามีการแถลงข่าวเกี่ยวกับพระบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปี 50 เนี่ย ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยที่เล่นสื่อเล่นไลน์เล่นเฟซอะไรอยู่เนี่ยรับข้อมูลมาแล้วส่งต่อเลยโดยไม่พิสูจน์ทราบ ถ้าไม่พิสูจน์ทราบเราก็จะมีความผิด 5 ปี 100,000 บาทเหมือนกัน เผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จก็ฝากย้ำกันทุกครั้ง ย้ำกันทุกหนนะครับ มีอะไรจะถามไหมฮะเพราะว่าก็เรื่องนี้ผมไม่อยากจะให้มันเป็นเยี่ยงอย่างเป็นตัวอย่างหรอกนะก็อยากให้มาเตือนแล้วก็ให้คุณเนเตือนแล้วว่าอย่าไปทำอย่างนี้เลยดูแล้ว ทราบแล้วเนี่ยมันสะเทือนจิตสะเทือนใจเกิดความตื่นตระหนกเกิดความไม่สบายใจ นะก็อยากให้เนเป็นตัวแบบที่ไม่อยากให้ใครเอาเป็นเยี่ยงอย่าง นะครับต่อไปก็คงจะไม่ต้องมีอย่างนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะก็ขอให้พวกเราทุกคนให้โอกาสเขาสักครั้งหนึ่งนะแล้วก็คงคิดว่าในโอกาสต่อไปพวกเราช่วยกันประชาสัมพันธ์บอกกล่าวนะผมดำเนินคดีหมดเลยนะฮะเห็นไหม เต้นโชว์เอาปี58 57มาใส่58 59เนี่ย ก็โดนไปแล้วนั่นน่ะ เอาข้อมูลใส่ไปอีกรายหนึ่งนะ สีลมซกมกอะไรเนี่ยนะประหยัดน้ำแล้วก็ เอาน้ำส้มน้ำปัสสาวะน้ำสกปรกมาสาดโดนหมดเลยเนี่ย นะครับน้องๆแถวนี้ก็ระวังโดนด้วยแล้วกันนะก็ฝากไว้ด้วยตรวจสอบด้วยใครมีอะไรสอบถามไหมครับ
ทำไมถึงถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊กครับทำไมถึงยิง
ตอนแรกจะโพสต์ระบายธรรมดาครับไม่ได้คิดจะยิงแต่พอพูดไปมันเหมือนเข้าตัวเราเข้าลึกเข้าลึกแล้วบวกกับเปิดเพลงไปด้วยพี่ คือมันมาอารมณ์มันมาแล้วปืนอยู่พอดีก็ไม่ได้ยิงให้ตายนะไม่ได้เอายิงให้ตายเอายิงให้แบบ
อารมณ์มันได้
ให้มันหายไป
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ
แล้วที่เครียดอยู่นี่เครียดเรื่องอะไรมั่งหนี้สินเยอะไหมที่มี
หนี้สินส่วนหนึ่งเครียดส่วนใหญ่จะเครียดเรื่อง สิ่งที่เราทำพลาดไป เพราะเราเอาเงินไปใช้ในทางที่ผิดไปเล่นการพนันมั่งอะไรมั่ง ครับมันอยู่ที่ความผิดเราทั้งหมดเลย
แต่ก่อนทำคิดก่อนไหมหรือว่าตั้งใจทำเลยหรือว่า
ก็พอฟังเพลงไปเรื่อยแล้วอย่างที่บอกพี่ว่าคือมันโมโหแล้วแบบ
คือต่อไปนี้ไม่เอาแล้วเนาะเอา
โมโหตัวเอง
อ่า
สิ่งที่ไม่ดีละอย่าไป
ใช่ครับ
เอาพอสมควรนะสิ่งที่มันไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะเนี่ยเนาะ ก็ให้เตือนไปแล้ว คงก็พอแค่นี้นะเดี๋ยวผมจะไปประชุมต่อ
ถามนี้ ทุกวันนี้เนนี่ก็รู้ตัวว่าตัวเองเป็นเน
ผมไม่ใช่เน็ตไอดอลพี่ผมไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่สำหรับใครที่ติดตามผมก็ขอให้เลือกมองแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปมองแล้วกันอย่าไปจำดีกว่า ครับผมเพราะคนเรามันมีทั้งดีทั้งชั่วทุกคนแหละพี่
ทุกวันนี้เราเสพแล้วก็ใช้โซเชียลมากน้อยขนาดไหน ถือว่าเข้าขั้นเสพติดเลยไหมอะไรเป็น
ลืมตาตื่นมาต้องจับโทรศัพท์ครับ
ก่อนหน้านี้เราได้มีการปรึกษาครอบครัวอะไรก่อนไหมครับก่อนที่จะมาก่อเหตุ
อะไรนะครับพี่
ได้มีการปรึกษาครอบครัวเรื่องของปัญหาที่เรามี
ผมไม่เคยพูดให้ใครฟังครับ เวลาผมมีปัญหา
เลือกที่จะพูดกับโซเชียล
เยี่ยม
น้อยครั้งครับน้อยครั้ง
โซเชียลก็เป็นทางออกทางหนึ่งที่เนไว้ระบาย
ครับครับ
ทุกครั้งเลย
ครับครับ
แต่ว่าแฟนเพจติดตามหรืออะไรปัญหา
เพราะจะไม่มีคนถือหางเราถ้าเราไปปรึกษาครอบครัวบางทีเขาก็ ถือหางเราบ้างแต่ถ้าเราปล่อยออกปุ๊บเราได้อ่านทั้งคนที่ไม่เห็นด้วยและเห็นด้วย
โอเคนะพอแล้ว